Action Figure ตัวนี้ก็ถือว่า สวัสดีครับ พี่น้องเราอยู่กับ Channel comareview นะครับ คลิปนี้นะครับผมมีงาน Action Figure นะครับจาก Line S.H Figuarts นะครับ shinkocchouseihou นะครับเอามาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เพิ่งออกมาเร็วๆนี้นะครับ จะเป็นตัว Masked Rider 1 hongotakeshi นะครับจากหนังเรื่อง Masked Rider The Next นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ 100 นะครับของเจ้าตัวงาน Line S.H Figuarts นะครับ เอาว่าที่เขาเลือกเอาเจ้าตัว Masked Rider 1 hongotakeshi ของภาค The Next มาทำนะครับ เพราะว่าจริงๆ คือตัวแรกเลยของ S.H Figuarts เนี่ย คือเขาก็ ทำเจ้าตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ก็เลยเหมือนอาจจะแบบอยากจะเป็นการรำลึกนะครับ ตัวนี้นะครับจะไม่ใช่เป็นงานของผมเองนะครับ จะเป็นงานของผู้อุปการะนะครับที่ได้ทำการส่งมานะครับ เพื่อที่จะให้ทำการย้อมสีนะครับ ก่อนจะไปทำการย้อมสีเนี่ยเลยเอามาทำ review ให้พี่น้องได้รับชมก่อนแล้วกันว่าตัว original เนี่ย มันมีความสวยงามนะครับ แล้วก็ลูกเล่นอะไรเงี้ยมันดีประมาณไหนนะครับ จะได้ดูเป็นแบบเหมือน before and after ไปด้วยในตัวอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับโอเค อันนี้มาดูลักษณะของกล่องก่อนนะครับ ตัวของเล่นเนี่ยเขาจะมาในกล่องสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ เป็นตัวพิเศษอีกแล้วนะ เวลาทำสี ของผู้อุปการะนี่จะเครียดทุกทีเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ที่จัดส่งมาจะเป็นตัวพิเศษทั้งนั้นเลยนะครับ ราคาก็จะแพงๆนิดนึง เวลาทำก็จะเครียดๆหน่อย ไม่ค่อยเหมือนตัวโซโดนะ โซโดมันทำแล้วมันจะสบายใจกว่านิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค มาดูรายละเอียดของกล่องกันนิดนึงก่อนนะครับ ตรงหัวมุมซ้ายเนี่ยจะมีเขียนว่า S.H Figuarts นะครับ ก็คือจะเป็นชื่อลายของเขานะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นภาษาญี่ปุ่น ตรงนี้ผมอ่านไม่ออก ไม่รู้เขียนว่าอะไร พี่น้องท่านไหนที่รู้ก็รบกวนคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยสักนิดนึงแล้วกันนะครับ มุมขวานะครับจะมีคำว่าบันไดนำโกะอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้จะมีบาร์โค้ดนะครับ เป็นแถบบาร์โค้ดของน่าจะเป็นของสินค้าแหละนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นชื่อนะครับเป็น Mask Rider 1 hongotakeshi นะครับ แล้วก็ในวงเล็บจะเขียนว่า Mask Rider The Next นะครับ ก็คือเป็นตัวที่มาจากหนังภาค Kamen Rider The Next นั่นเองนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็น โลโก้ของ Tamashii Nation นะครับกับบันไดนะครับประมาณนี้ ตัวกล่องน้ำตาลไม่ได้มี รายละเอียด detail อะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านหลังก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปทำการเอาเจ้าสินค้าตัวนี้ออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวสินค้าจริงเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ สวยงามแค่ไหนเนาะ แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะพบกับเจ้าตัวสินค้าข้างในนะครับ ก็จะมาในกล่องแบบสไตล์เรียบหรูนะครับ ก็คือตามสไตล์ของเจ้าตัว shinkocchouseihou เนี่ยแหละนะครับ ก็คือไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะข้างหน้าจะเป็นพื้นขาวนะครับ แล้วก็จะมีตัวรูปของ สินค้าข้างในนะครับ ตัว action figure ของเจ้าตัว ไรเดอร์1นะครับแต่อันนี้จะมีการ retouch ด้วยนิดหน่อยนะครับ ก็ die-cut มาแบบสวยงามใช้ได้เหมือนกันนะ ทรงอะไรเงี้ยก็ดูโอเค ดูดุดันดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเขียนว่า Mask Rider 1 hongotakeshi นะครับ แล้วก็เขียนว่า Mask Rider the Next นะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นรายละเอียดของเจ้าตัว action figure ด้านในนะครับ ว่าดูค่อนข้างสวยงามใช้ได้เลยนะ มันจะมี action แบบเท่อยู่ตรงนี้ นิดนึงนะครับ แล้วก็ในกล่องนี้ก็จะแถมหัวของเจ้าตัว hongotakeshi ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้น่าจะใช้เป็นผมไปดูข้อมูลมาคือเขาใช้แบบเป็นสแกนนะครับ แล้วก็น่าจะใช้ 3D Print ในการทำต้นแบบอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเข้าใจไม่ผิดก็คือ หน้าเนี่ยที่สแกนมาก็คือจะเป็นหน้าของเจ้าตัวคนแสดงที่เป็นในยุคปัจจุบันอะไรประมาณนี้จะไม่ได้เป็นยุคใน ตอนที่หนังThe Next เข้าตอนนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนั้นน่าจะไม่มีเทคโนโลยี ยังไม่ได้เอาเทคโนโลยีตัวสแกน 3D มาใช้นะ เพราะฉะนั้นก็หน้าตาถ้าเกิด อาจจะไม่ได้เหมือนกับตัวตอนที่หนังเข้า 100% เป๊ะๆอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้แหละนะครับ เพราะว่าเวลาผ่านไปตัวคนแสดงก็อาจจะแบบหน้าตาเปลี่ยนแปลงไปบ้างนิดเล็กน้อยอะไรครับ แต่นี่ก็เท่าที่ดูก็ใกล้เคียงเดิมนะ ผมว่าก็ยังหล่ออยู่เหมือนเดิมอะไรเนี้ยครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ ทำท่าเป็น Rider Kick นะครับ ก็ดูสวยงามดีนะครับ เปิดกล่องมานะครับ ก็จะมีใบดำๆนี้นะครับ มาให้มาใบหนึ่งนะครับ จะเป็นเขียนว่า Mask Rider 1 hongotakeshi นะครับ ก็คือไอ้ฟอนต์ตัวนี้เขียนแบบ ทุกอันเลยตั้งแต่กล่องน้ำตาลยันกล่อง ของมันนะครับ แล้วก็ตรงหน้ากระดาษนะครับ ตัวแผ่นนี้ก็คือจะเป็นเหมือนคู่มือนะครับ เป็น manual นั่นเองนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้มันมีลูกเล่นเล่นได้ยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ให้มาเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะ เท่าที่ดูคือไม่ค่อยปราณี คนสะสมที่เป็นคนต่างชาติเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้า อยากรู้ว่าเขียนอะไรก็อาจจะต้องใช้ Google Translate แปลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนองค์เป็นส่วนประกอบที่เขาเขียนมาให้นะครับ มีมือให้มานะครับ ทั้งหมด4คู่นะ แล้วก็มีหัว เป็นของหัวแบบมาสค์ไรเดอร์นะครับแล้วก็หัวของเจ้าตัว hongotakeshi สามารถเอามาถอดเปลี่ยนกันได้อะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือจะเขียนว่าชิ้นตรงนี้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับต้องไปแปลเอานะครับตรงนี้ก็จะมีเขียนว่ามีผ้าคลุมอาจจะเขียนลูกเล่นของมันมั้งนะครับแล้วมีคอตรงนี้ ตรงหนวด สามารถถอดออกมาได้นะครับจากตรงบริเวณหัวของไอ้มดแดงนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวมัน ตรงนี้ไม่รู้อธิบายว่าอะไรนะครับอาจจะบอกว่าเป็นชิ้นยางหรือเปล่าแต่เขามี warning เตือนด้วยนะครับก็เลยไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวค่อยไปดูตรงสินค้าจริงอีกทีแล้วกันนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวหุ่นกันบ้างนะครับตัวหุ่นเนี่ยจะให้มาในกล่อง2ถาดอย่างนี้นะครับเป็นถาดใหญ่อันนึงแล้วก็ถาดตัวเล็กๆอันนี้อันนึงนะครับตัวถาดใหญ่เนี่ย จะเป็นตัวของ Action Figure นะครับของเจ้าตัว หมายเลข1นะครับตัว hongotakeshi นะครับในร่างแบบใส่หัวเป็น ไอ้มดแดงมาเลยนะครับแล้วก็มีลักษณะประมาณนี้เนาะส่วนอีกถาดหนึ่งนะครับเป็นถาดเล็กๆจะเป็นในส่วนของ Accessory นะครับก็จะมีมือนะครับเอาไว้สำหรับถอดเปลี่ยนนะครับให้มาอีก3คู่นะ รวมกับที่ตัวก็จะเป็น4คู่ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีหนวดนะครับอันนี้เอาไว้สำหรับถอดเปลี่ยนได้น่าจะเอาไว้สำหรับแบบเหมือน ถ้าเกิดไอตัวที่ติดหุ่นมามันเกิดการเสียหายหรือว่าเกิดการสูญหายอะไรประมาณนี้ก็ใช้คู่นี้เปลี่ยนแทนกันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าของตัว hongotakeshi นะครับแต่อันนี้เขา ใช้ตัว พลาสติกนะครับแบบคลุมกันกระแทกไว้นะครับก็เลยจะมองยังไม่ชัดนะครับเดี๋ยวเราค่อยแกะ มาดูของจริงกันแล้วกันเนาะนี่ประมาณนี้ อ่ะอันนี้นะครับผมก็ได้ทำการเอาเจ้าตัว V1 นะครับหรือว่าเจ้าตัวหมายเลข1นะครับออกมาจากกล่อง เรียบร้อยแล้วนะครับก็ อันนี้ผมดึงพวกพลาสติกที่เขาคั่นตามตัวออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็รูปร่างหน้าตาจะเป็นประมาณอย่างนี้เนาะเอาความรู้สึกแรกก่อนที่ได้เห็นนะคือแบบโอ้โหมันคือแบบสวยมากนะในความรู้สึกผมก็คือทั้ง งานปั้นนะครับ detail ของตัวเนี่ยแล้วก็งานทำสีด้วยตรงตัวนะก็คือเขาทำมาแบบเป็นดีไซน์ ตรงกับเจ้าตัวในหนังเลยนะครับของภาค The Next นะครับก็คือไอตัว V1 เนี่ย ผม ถ้า <laughs> ติดเรียก V1 ต้องขออภัยด้วยนะแบบเรียกตามสไตล์คนแก่นะ แบบมันอาจจะคุ้นปากกับเขาว่า V1 มากกว่าแต่จริงๆคือต้องเรียกหมายเลข1อะไรเงี้ยถ้าผมพูดหลุดๆไปก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะอันเนี้ยคือมันจะเป็นไอตัวหมายเลข1เนี่ยของเวอร์ชัน The Next เนี่ยคือมันจะเหมือนผ่านการต่อสู้มาสักพักแล้วใช่ไหม ตามตัวเลยจะมีทำเป็นแบบเหมือนพวกรอย damage นะครับตรงหน้ากากของเจ้าตัวมดแดงเนี่ยนะครับมันจะมีรอยนู่นรอยนี่นะครับแล้วก็สีสันตามตัวเนี่ย เขาก็จะทำมาแตกต่างนะจากเจ้าตัวของภาค The First The First นี่จะออกเป็นสีโทนฟ้านะ แต่ว่าของThe Next เนี่ยคือเขาจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเลยนะครับเป็นถุงมือนี่จะเป็นเขียวออกเขียวเข้มด้านๆนะครับ แล้วก็ตรงช่วงหน้าอกเนี่ยจะเป็นสีเขียว metallic นะครับแต่เป็น metallic ออกเข้มๆเนี่ยตอนนี้เห็นแล้วรู้สึกว่าแบบแอบเครียดในการจะไปทำสีนิดนึงนะเพราะว่าคืองานมันสวยมากเลยถ้าเกิดเราทำออกมาแล้วมัน drop เนี่ยมันจะเสียดายของมากเลยแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าตัวผู้อุปการะเนี่ยเขาซื้อซ้ำเอาไว้แล้วนะครับตัวนี้ก็คือคงยำเล่นได้เต็มที่เลยนะ <laughs> นะครับแต่ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดแหละให้มันดูออกมาโอเคนะครับไม่ให้ผิดหวังเนาะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้มีลายเหมือนเป็นปีกตั๊กแตนนะครับอยู่ตรงหลังด้วยนะครับจะเป็นสีเขียวเข้มเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำสลับกับสีเขียวเข้มเกือบทั้งตัวเลยนะครับตรงแถบข้างตัวตรงนี้ด้วยนะครับเป็น2เส้นคู่เนี่ยนะครับอันนี้ก็ทำล้อมากับแบบเวอร์ชัน original ด้วยนะแต่ว่า original จะเป็นแถบสีเงินแต่ว่านี้จะเป็นออกสีเขียวเข้มอะไรประมาณนี้นะครับก็ สวยนะสวยงามเลยนะครับตัวนี้แบบ detail ทำดีเลยแล้วผมอ่ะเป็นคนที่ชอบดีไซน์ของThe Next อยู่แล้วด้วยก็คือเหมือนตั้งแต่ The First แล้วนะครับไอตัวชินคาเมนไรเดอร์ที่เพิ่งออกมาล่าสุดเนี่ย ผมก็ชอบนะถามว่าแบบดูโอเคไหมอะไรเงี้ย ก็ชอบอยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าถามว่าถ้าชอบจริงๆเนี่ยก็คือจะชอบของซีรีส์ The First The Next เนี่ยมากกว่าเพราะว่าเหมือนเขาเอาตัว Original ไอ้มดแดงเนี่ยมาตีความใหม่แล้วก็ดีไซน์ให้มันดูโฉบเฉี่ยวขึ้นอ่ะดูทันสมัยขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ มันอาจจะถูกจริตถูกเคมีมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยแบบ ค่อนข้างชอบมากกว่านะครับเนี่ยดูหน้าเนอร์ดิแบบโอ้โห โคตรเท่เลยทำมาแบบเหมือนในหนังเลยอ่ะนะครับแล้วก็งานส่งงานสีทำมาแจ๋วเลยแต่ว่าตัวนี้มีจุดที่ผมรู้สึกว่าแอบขัดใจนิดนึงก็คือตรง ผ้าพันคอนะครับผ้าพันคอของเจ้าตัว V1 The Next ตัวนี้นะครับก็เขาจะทำมาเป็นผ้าแล้วก็ข้างในมีเป็นลวดดัดนะครับให้มาสำหรับ ดัดเล่นนะครับยกขึ้นยกลงอะไรประมาณนี้ได้นะครับแต่ว่าตัวผ้าเนี่ยมันดู ผมว่า <laughs> มันดู กิ๊กก๊อกไปนิดนึงอะไรเงี้ยดูแล้วมันไม่ค่อย work เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับก็ดูแล้วมันยังไงไม่รู้แต่ว่าตรงหนวดเขาจะให้มาเป็นแบบเหมือนพลาสติกนิ่มๆนะครับก็คือสามารถ กดได้นะครับไม่ได้หักง่ายมากนะไม่ใช่เป็นพลาสติกแบบบางๆแข็งๆนะครับแต่ว่าก็ต้องเวลาเล่นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับแต่ระยะยาวเนี่ยไม่แน่ใจว่าถ้าพลาสติกมันเริ่มเสื่อมไปอะไรเงี้ยมันอาจจะมีอันเป็นไปก็ได้นะตรงนี้น่าจะถอดออกมาได้แหละเพราะว่าเขาให้ชิ้นเปลี่ยนมาด้วยนะเพราะฉะนั้นก็น่าจะถอดตรงนี้ออกมาได้เวลาทำสีก็เดี๋ยวต้องดึงออกนะครับประมาณนี้อ่ะโอเคอันนี้จะเป็น ลักษณะคร่าวๆนะครับอันนี้โอเคทีนี้มาดู detail ของตัว action figure ตัวนี้ไม่ใช่ detail พูดผิด <laughs> ก็คือจุดขยับนะครับของเจ้าตัว หมายเลขหนึ่งตัวนี้กันก่อนนิดนึงนะครับตรงส่วนหัว สามารถก้มเงยได้นะครับประมาณแค่นี้ครับก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยมากไปนะก็คือสามารถโพสท่าได้โอเคแหละนะครับแล้วก็เวลาหมุนก็ หมุนได้รอบเลยนะครับแต่ก็ต้องเอียงหามุมนิดนึง ประมาณนี้ ส่วนหัวไหล่นะครับสามารถยกได้สูงประมาณนี้เลย อันนี้เหมือนเขาเขียนว่ามันจะมีจุดตรงนี้ขยับเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ด้วยมั้งนะครับก็เลยทำให้แบบเหมือนแขนสามารถยกตรงตั้งฉากอย่างนี้ได้เลยนะครับ ต้นแขนตรงนี้สามารถบิดได้รอบนะแต่ว่าก็ผมจะบิดให้ดูประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงช่วงข้อศอกตรงนี้เป็น double joint สามารถงอได้ประมาณสุดได้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงถุงมือตรงนี้ สามารถหมุนได้ด้วยอย่างนี้นะครับ ข้อมือก็มาตรฐาน SHF นะก็คือสามารถแบบขยับได้เหมือนกัน นี่กดขึ้นกดลงแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถ ถอดเอามืออื่นมาเปลี่ยนได้ด้วย ช่วงลำตัวนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตยกตรงนี้ออกขึ้นก่อนนิดนึงนะจะได้เห็นชัด ตรงนี้ นะครับสามารถขยับได้ตรงนี้นะครับมี1จังหวะยกขึ้นยกลงนี้ได้นะครับแล้วก็ท่อนนี้ ตรงนี้เป็นยางนะ เหมือนเป็นยางนิ่มๆนะครับแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกแข็งนะเหมือนเขา ทำมาแปะบนชิ้นยางอีกทีหนึ่งประมาณนี้นะแล้วก็ช่วงเอวก็สามารถ ยกขึ้นยกลงได้นิดหน่อยแล้วก็บิดซ้ายบิดขวาได้นะครับชิ้นนี้เองก็เป็นยางเหมือนกันยางนิ่มๆตรงช่วงเข็มขัดกับตรงชายเสื้อตรงนี้นะ ตรงช่วงขานะครับเตะไปด้านข้าง ได้ประมาณอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเยอะนะดูแบบ โอเคอยู่นะครับแล้วก็สามารถเตะมาด้านหน้าได้ ประมาณแบบอย่างนี้นะครับก็ ต้นขาก็สามารถหมุนได้เหมือนกันหมุนได้รอบแหละนะครับตามมาตรฐานของไอตัว SHF นะแล้วก็งอก็ได้2จังหวะเหมือนกันนะครับ นี่ ก็ได้เยอะประมาณนี้ เลยนะครับ ช่วงถุงเท้าหรือว่าไอ้ตรงรองเท้าบูทเนี่ยตรงนี้ขยับไม่ได้นะเป็นติดเลยนะครับ ช่วงข้อเท้ากระดกขึ้นกระดกลงได้เอียงซ้ายเอียงขวา ได้ปลายเท้าตรงนี้ขยับขึ้นอย่างนี้ขยับลงได้นะครับ เหมือน SHF ตัวอื่นๆนะครับแล้วก็ทำ detail มาค่อนข้างสวยนะมีเป็นเหมือน ทำเป็นสีเหล็กตรงนี้มาด้วยนะครับเหมือน detail ในเรื่องอะนะครับอันนี้จะมีหัวเข่าเนี่ยอย่างดีไซน์ของเจ้าตัวThe Next หรือ The First เนี่ยคือเขาจะทำเหมือนเป็นชุด เขาเรียกอะไรนะชุดเกราะชุดรบจริงๆอะไรเงี้ยมันจะมีเหมือนกั้นแบบพวกตรงหัวลงหัวไหล่เนี่ยจะมี detail ของเกราะไหล่ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเหมือน ตรงหัวเข่าเนี่ยก็จะมีเหมือนกันกระแทกอะไรประมาณนี้แล้วรองเท้าก็จะเป็นบูทที่แบบดูดีไซน์โฉบเฉี่ยวคือผมชอบดีไซน์ของเจ้าตัวThe First กับ The Next มากเลยนะโดยเฉพาะ V3 เนี่ย V3 นี่ทำออกมาแบบโคตรสวยเลยไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะออก ตามเจ้าตัวนี้มากันหรือเปล่านะตัว V2 กับ V3 นะครับประมาณนี้ นี่ด้านหลังที่เราดู detail ไปแล้ว นะครับเป็นประมาณอย่างนี้ ทีนี้นะครับมาดูในส่วนของ เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของชุดนี้ก็ได้นะครับก็คือในส่วนของหน้าของ hongotakeshi นะครับก็คือตัวนักแสดงนั่นเองนะครับจะว่าเหมือนก็เหมือนนะจะว่าแบบแตกต่างก็แตกต่างอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปแหละ คือเขาน่าจะสแกนตัวนักแสดงตอนที่เป็นยุคปัจจุบันหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่แน่ใจนะครับเลยทำให้หน้าตาของตัว hongotakeshi เนี่ยอาจจะแตกต่างจากตอนที่ หนัง The Next เข้านิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมว่ามันก็ยังใกล้เคียงกันอยู่นะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบ เป็นของเล่นด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็คืออาจจะทำแบบได้เหมือนได้ไม่เป๊ะๆนะครับก็เหมือนไอ้พวกงาน ML อ่ะพวก Marvel Legends อะไรประมาณนี้ก็เอาจากนักแสดงก็จริงแต่หน้าตาก็จะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆนะครับตรงหัวนี่เขาจะให้มามีปลอยผมมาอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะไอ้ตรงนี้เอาไว้สำหรับ ไปเสียบกับเจ้าตัว body ของตัว คาเมนไรเดอร์นะแล้วก็เอามาใส่แทนกันได้นะครับเปลี่ยนหัวนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ เป็นของแถมที่ให้มาจะเรียกของแถม <laughs> ก็ไม่ได้นะคือเป็นของที่เขาให้มาด้วยกันในชุดนี้ที่แบบค่อนข้างแจ่มอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมือนะครับ แล้วก็หนวดเปลี่ยนนะครับ ก็จะให้มาเป็นประมาณนี้นะ ตัวหนวดก็วัสดุก็เหมือนกับ ที่เสียบไว้กับตัวของ action figure เลยนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ แต่นี้อาจจะต้องเอามาตัดเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตรงนี้มันจะเหมือนหล่อออกมาเป็นแบบ เกินออกมา แล้วก็มีการทำสีเงินนะครับ แล้วก็ปลายแดงไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับ ส่วนมือนะครับก็จะเป็น ให้มาทั้งหมด 3 คู่นะครับ เอาไว้สำหรับเปลี่ยนเล่นกับเจ้าตัว action figure ได้นะครับ ก็จะเป็นมือกำนะครับ แล้วก็มือเหมือน ท่าสับอะไรประมาณนี้นะครับ เป็น ชูนิ้วตรงๆ4นิ้วประมาณนี้นะครับ แล้วก็มือเหมือน มืองุ้มๆมือแบบขยำ <laughs> นะครับ อีกคู่หนึ่งประมาณนี้นะครับ อันนี้ให้มือมาไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ผมว่าก็น่าจะเพียงพอแล้วเนาะที่สำหรับจะเอาไปแบบเล่น action ทำท่าแบบ pose ท่าต่างๆ นานาได้ เพราะไอตัวหมายเลขหนึ่งในเรื่องอะไรเงี้ยก็ดูไม่ได้จะมี option ที่จะต้องไปใช้มือในแบบอื่นๆอะไรเงี้ยไอมือที่เขาแถมมาเนี่ยก็เล่นได้ครอบคลุมหมดแล้วนะครับ ทุกแบบนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะอันนี้จะเป็นในส่วนของของแถมเนาะ ช่วงท้ายนะครับมาสรุปความรู้สึกหลังจากที่ได้เล่นเจ้าตัว SH Figuarts นะครับ Kamen Rider 1นะครับ hongotakeshi นะครับตัวนี้จากภาค The Next ให้พี่น้องฟังกันนิดสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็เอาความรู้สึกผมนะก็คือรู้สึกว่ามันค่อนข้าง แจ๋วนะเป็น SHF อีกตัวหนึ่งที่ทำออกมาสวยนะครับ แล้วก็จุดขยับอะไรเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ accessory นะครับที่ให้มาในกล่องด้วยเนี่ยคืออาจจะดูน้อยๆนะแต่ว่าก็ให้มาแบบเขาเรียกอะไรเหมือนมีคุณภาพอะ <laughs> นะครับอย่างมือเนี่ยให้มาน้อยก็จริง แต่ก็น่าจะครอบคลุมในการเอาไปทำแบบเอาไป action pose ท่าอะไรเงี้ยน่าจะได้พอสมควรนะครับ แล้วก็ให้หัวของเจ้าตัวฮอนโกมาด้วยเนี่ยคือตรงนี้แจ๋วมากนะครับ มันทำให้เล่นแล้วแบบเหมือนไอ้เจ้าตัวอิจิโกะตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างครบนะเราเอามาเล่นเป็นตัวไอ้มดแดงแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนทำท่าเป็นเหมือนฮอนโกกำลังถือหมวกของไอ้ตัว V1 ตัวนี้ก็ได้อะไรนะครับ ก็แจ่มดีแจ่มดี ทั้งตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสวย สวยมากนะครับ แล้วก็แบบ ทำดีอ่ะดูเขาใส่ใจ ระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ดู ถึงน้ำหนักมันจะดูเบาๆนิดนึงนะก็คือ SHF ส่วนใหญ่เวลาเราจับมันจะดูน้ำหนักไม่ได้แบบเยอะมากอะไรเงี้ยมันจะเป็นพลาสติกแบบเบาๆอ่ะแต่ว่ามันก็อาจจะดูแข็งแรงในระดับหนึ่งนะแต่ว่าอย่างพวกข้อต่อเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วเรื่องความแข็งแรงแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้พวก SHF นะเพราะฉะนั้นก็อาจจะพูดแทน <laughs> ในส่วนตรงนี้ไม่ได้นะว่ามันแบบเล่นระยะยาวมันจะเป็นยังไงจะหักง่ายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือแบบต้อง ในระยะยาวค่อยว่ากันนะครับ แต่อาจจะได้รู้ตอนที่ต้องแยกชิ้นส่วนมันมาทำสีมั้ง <laughs> ซึ่งภาวนาขออย่าให้มันเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุขึ้นละกันนะครับ เพราะว่า ตัวนี้รู้สึกว่าในท้องตลาดตอนนี้จะขายแบบราคากันค่อนข้างสูงนิดนึงนะเพราะว่า เป็นตัวที่คนน่าจะต้องการกันเยอะนะผมว่าเพราะด้วยความที่งานมันค่อนข้างสวยสวยงามเลยทำสีมาแล้วก็รูปร่าง งานโป้งงานปั้นอะไรเงี้ยทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับตัวนี้ผมติดอยู่แค่ตรงผ้าพันคอนิดเดียวที่ มันอาจจะดูแปลกๆนิดนึงแต่ว่าเนี่ยพอเราดัด ให้ได้ทรงของมันแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะดูแบบค่อนข้างโอเคได้ระดับหนึ่งแหละเพราะว่าจริงๆคือถ้าจะให้ทำดีกว่านี้ผมก็ไม่นึกไม่ออกเหมือนกันนะว่าต้องทำแบบไหนอะไรประมาณนี้เพราะว่า ไม่งั้นเราก็ต้องทำเป็นแบบ fix เลยเป็นพลาสติกที่แบบมาถอดเปลี่ยนซึ่งอาจจะไม่ work ก็ได้นะสำหรับบางคนอาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ยคือเขาอาจจะอยากได้ที่แบบดัดได้อิสระแบบนี้มากกว่าอะไรเงี้ยก็ได้นะครับประมาณนี้ โดยรวมก็น่าจะประมาณนี้นะ action figure ตัวนี้ก็ถือว่า คงไม่ต้องบิวให้ซื้อมั้งนะ <laughs> เพราะว่า แฟนๆ SSF หรือแฟนๆตัว Kamen Rider 1ไม่ว่าจะเป็นของภาค The First The Next หรือว่า Kamen Rider 1 ธรรมดาอะไรเงี้ยผมว่าก็ต้อง ซื้อกันแหละทุกคนนะเพราะไม่น่าจะปล่อยตัวนี้ไปได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่100พอดีด้วยนะครับก็มันดูมี story ดีนะครับก็แบบ สำหรับคนที่เก็บตัวเก่าไปแล้วอ่ะก็อาจจะอยากมาเก็บตัวนี้ซ้ำก็ได้เพราะว่ารูปร่างมันสวยกว่าตัวเดิมเยอะเลยตัวเก่าๆมันจะไอ้ตัวแรกอ่ะที่มันออกมามันจะตัวผอมๆนิดนึงอะไรเงี้ยขาโก่งๆหน่อย แต่ตัวนี้คือแบบ perfect เลยรูปร่างสวยงามนะครับแล้วก็ขยับเล่นก็ค่อนข้างโอเคเนี่ยแบบทำดูที่ detail มาแบบ ไม่ได้ไปเบียดเบียนจุดขยับเลยนะครับก็เล่นได้สนุกสนานแหละนะครับโอเค ก็ detail ของเจ้าตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณพี่น้องๆมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กันจนจบเลยนะครับยังไงผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้ไว้ด้วยนิดนึงแล้วกันนะครับ ตอนนี้ช่องเรามีระบบ Super Thanks แล้วเนาะพี่น้องท่านไหนอยากสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับแล้วก็สำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจอยากจะประกอบต่อดิบกันด้งกันดั้มหรือ plamo อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือจะทำสีนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจ ที่ผมขึ้นมาให้ไว้ณตอนนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ถ้าเกิดเสียงเบาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนิดนึงนะเพราะว่า รู้สึกไมค์ผมจะมีปัญหาอีกแล้ว <laughs> มีแต่เรื่องคือไม่ได้อัดเสียงนานมากอะไรเงี้ยนะครับพอกลับมาเสียบอีกทีรู้สึกเหมือนตัวไมค์มันจะมีปัญหานะครับก็ถ้าเกิดเสียงเบาอะไรเงี้ยก็ต้องกราบขออภัยไว้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็หวังว่าจะฟังพอจะรู้เรื่องกันแล้วกันนะโอเคครับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่นหุ่นหรือว่า เอางานทำสีอะไรมาให้ดูกันนะครับก็ยังไงฝากเรามาติดตามรับชมกันด้วยนิดนึงเนาะโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายครับ